สวัสดีครับ มาติดตามความคืบหน้าของทีมตบสาวไทยนะฮะวอลเลย์บอลสาวไทย ก็ลัดฟ้าถึงอิตาลีเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้เป็นความรู้สึกของเซียนตัวเก๋าฮะห้าเซียนตัวเก๋าที่ มีความรู้สึกเมื่อบินไปถึงแล้วก็ให้สัมภาษณ์มา ก็ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยนะชุดใหญ่ที่เป็นตัวแทนเฉพาะกิจในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ได้เดินทางถึงเมืองริมินีประเทศอิตาลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก่อนที่จะมีเวลาปรับตัว สี่ วันนะฮะเพื่อเตรียมลงแข่งขันแมตช์แรก พบกับ ทีมชาติ คู่เวรคู่กรรมเลยฮะทีมชาติญี่ปุ่นนะฮะในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะฮะเวลา สองทุ่มตรงหรือ ยี่สิบนาฬิกาช่อง สาม ถ่ายทอดสดให้เราได้รับชมกันนะครับ ก็ทีมงานก็เป็นเฮดโค้ชโค้ชแขก กิติคุณ ศรีอุทวงศ์นะฮะเป็นหัวหน้าฝึกสอนผู้นำไป สำหรับความรู้สึกของแต่ละคนนะฮะโค้ชแขกกล่าวว่าเป็นเกียรตินะฮะที่ได้มาคุมชุดเนชั่นลีกยอมรับว่าตื่นเต้นเป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับตัวเอง ก็ทีมเรามีเวลาสั้นมากเราแทบไม่ได้สัมผัสบอลเลยเราก็จะต้องซ้อมจริงจังก่อนแข่งขัน สี่ วันนะครับ แมตช์แรกๆก็จะพยายามหมุนเวียนตัวผู้เล่นเยอะหน่อยเนื่องจากสภาพความฟิตที่เราเตรียมตัวกันน้อยนะครับ และนั่นคือความรู้สึกของเฮดโค้ชนะฮะปัจจุบัน มาดูห้าเซียนนะครับ กิฟนะฮะกิฟวิลาวัณย์อภิญญาพงศ์นะหัวเสาจอมเก๋าของไทยเปิดเผยว่าจริงๆแล้วสำหรับการแข่งขันครั้งนี้ ความคาดหวังของตัวเองคืออยากให้ทุกคนไม่บาดเจ็บ เพราะเรานั้นไม่มีเวลาเตรียมทีมเลยเราไม่มีเวลาซ้อมทางร่างกายเลยซึ่งแมตช์นี้มันเป็นแมตช์ระดับโลก ซึ่งอาจจะมีการบาดเจ็บได้ง่ายเลยคิดว่าต้องทำอย่างไรนะฮะไม่ให้มีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นแต่เราจะพยายามโชว์ศักยภาพของเราอย่างดีที่สุดยังไม่ได้มองไปถึงว่าจะต้องชนะทุกแมตช์ถึงแม้จะต้องเจอทีม ในเอเชียด้วยกันแต่เขาก็ได้เปรียบเราได้เตรียมทีมมานานกว่าเราเราก็ต้องเล่นให้เต็มที่ของเราก็พอเพราะเชื่อว่าผลจะต้องออกมาดีจากการเจอญี่ปุ่นจีนเกาหลีใต้เราก็จะทำให้ดีที่สุด สำหรับมือเซตระดับโลกนะครับ ตัวเก่านะฮะนุช คือนุชนะฮะนุศราต้อมคำมือเซตสาวคนดังกล่าวฮะ ว่าความคาดหวังเป็นไปได้ยากเหมือนกันในสัปดาห์แรกเพราะทุกคนเพิ่ง เพิ่งอะไรครับมารวมตัวกันและเราแต่เราก็จะเล่นให้เกมออกมาสนุกเพราะรู้ว่าคนไทยรอเชียร์พวกเราอยู่ มาดู บอลเร็วนะฮะอย่าง คุณหน่องนะฮะปลื้มจิต ถินขาวบอลเร็วตัวหลักของไทยกล่าวว่าสิ่งที่กังวลที่สุดความปลอดภัยเรื่องของ โควิด สิบเก้า นะฮะเรื่องของการเป็นอยู่ที่จะต้องอยู่ในบับเบิ้ลซึ่งกฎระเบียบต่างๆเยอะมากห่วงเรื่องสุขภาพเป็นลำดับแรกของใช้ที่เตรียมนะฮะไปเป็นพิเศษต่าง จากทุกๆครั้งก็คือหน้ากากอนามัยเจลล้างมือที่สำคัญ ตุนอาหารไปเยอะกว่าเดิมทุกๆครั้งนะเพราะเราไปอยู่นานและเราไม่ได้ออกไปไหน สำหรับออนนะฮะอรอุมาสิทธิรักษ์หัวเสามือหนักของไทยกล่าวว่า เราจะทำให้ดีที่สุดในทุกนัดนะผลแพ้ชนะมันก็คือกำไรอยู่แล้วเราจะทำให้เต็มที่ในทุกแมตช์แม้ร่างกายทุกคนไม่พร้อมนะฮะ แต่ใจพร้อมมากเราจะสู้ให้เต็มที่นะครับ สำหรับมลิกากันทองก็คือหรือปูนะกล่าวว่าหวังว่าจะไม่บาดเจ็บฮะและสามารถทำผลงานได้ดีพวกเราจะทำให้เต็มที่ปรับสภาพร่างกายพยายามรักษามาตรฐานให้ดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตลอดระยะเวลาห้าสัปดาห์อย่างน้อยได้ชัยชนะ หนึ่งถึงสอง แมตช์ก็ยังดีนะครับนี่คือความรู้สึกของ ห้า เซียนฮะวัยเก๋าของทีม วอลเลย์หญิงทีมชาติไทยของเราก็มาติดตามเชียร์ พวกเธอได้ฮะในแมตช์แรกวันที่ ยี่สิบห้า ที่จะถึงอีกไม่กี่วันเนี่ยครับ ยี่สิบนาฬิกานะครับช่องสามถ่ายทอดสด สวัสดีครับ